ครับเพื่อนๆสวัสดีตอนเช้านะครับผมวันนี้ผมก็เตรียมตัวที่จะไปเก็บกับดูดักหนูครับผม มากับพานชินพานนโมครับตอนเช้าเช้า
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
ดังไปจะแตก <laughs> ก็ ไปครับผมคืนนี้ได้แปดแต้มแล้วครับเดี๋ยวดูตอนเช้านะรีบไปเก็บก่อนครับ โอ้โห
เดียว
ก็ผ่านถนนครับเป็นถนนดินทรายขี่รถยากมากเลยเพื่อนๆนี่ครับป่ามันที่ผมมากันนะนะเกาะข้างหน้านะครับที่ว่าผมมาดักหนูนะ เดี๋ยวจะมาดักอีกครับวันนี้ ผมจะต้องเตรียมเหยื่อให้ดีครับผม ผมเตรียมเหยื่อให้ดีเลย
แค่แปดตัวแล้วเสีย
แต่ก็ได้แปดแต้มเองอะก็โอ้โหแปดแต้มนี่ก็ถือว่าเก่งแล้ว
ว่าเยอะ
เดี๋ยวเช้านี้เรา ดูกันว่าผมจะได้กี่แต้มนะเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องอ้ายเสือพาลุยด้วยครับผม เป็นกำลังใจให้กับ ผมแล้วก็พานน้ำโมพานชินด้วยครับเด็กๆหาเงินไปโรงเรียนครับ จะเก็บเงินเพื่อไปเรียนต่อ เด็กๆก็จะเก็บเงิน ซื้อจักรยานด้วย อ่าคนเราครับผมว่าเราต้องหัดครับมาทำมาหากินเราต้องหัดอาชีพที่สุจริตนะเพื่อนๆนะ ไป
เอาเลย
ไปกันเลย เดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันครับเพื่อน
คันนี้คันใคร
ๆนี่ครับไป
คันนี้ใครก็
เออ นั่นเนี่ยของน้ำโมอ่ะ มันลอยมันลั่นพลาดมาเช้าเนี่ยติดไหมน่ะความมัน
ว่าไม่ติด
ไม่ติดอือหือ เสียงหนูเปล่า
น่ะหนู
ไหนไหน
วิ่ง
เฮ้ย
วิ่งไปแล้วนะ
นั่น
หนูน่ะ
เมื่อกี้หนูไม่อยู่เพื่อนๆน้ำโมพาน้ำโมไม่ได้จับหนูมันงงอยู่ข้างกลับ ไปเลย เอาชิ้นมา
หนูยกขึ้นไม่ได้ครับ จับไปไม่ได้
<laughs> อดเป็นหนึ่งแต้มครับอดไปแล้วหนึ่งตัว คันนี้ก็ยังครับ ก็เพื่อนๆสักครู่นี้ ลั่นพลาดไปอีกหนึ่งหลังครับเมื่อกี้ของน้ำโมก็พลาดครับผมพลาดลอยมันลากไปนู่นเลยเพื่อนๆดักไว้ลากเข้าไปนู่นเลย เสียดายเสียดายเดี๋ยวคืนนี้ เดี๋ยวเรามาใหม่ฮะคันนี้ไม่ติดเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนเหยื่อครับ
เข้าไปข้างในก่อน
เดี๋ยวรอด้วย
ตรงนี้ของใครค่ะ
ต้องเปลี่ยนเหยื่อครับเพื่อนๆฝ่าย
ของพ่อยังไม่ติดเลย
ดูครับ เก็บไว้ดิเพื่อนๆครับได้หนึ่งแต้มนะครับเช้านี้ หนูลั่นพลาดครับหนูเยอะนะเพื่อนๆแต่ไม่ค่อยเข้าเหยื่อฮะเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเหยื่อ
เดี๋ยวมันไม่ดีครับผู้ชม
เหยื่อไม่ดีเพื่อนๆนี่ฮะ
เราเอามาดักกับเพื่อนแล้วครับ
เราก็ต้องเปลี่ยนไงวันนี้เห็นไหมเพื่อนๆหนูตัวที่สวยนะ
ก็เราไม่เปลี่ยนเหยื่อครับ หมาสัตว์
นี่ ไปครับ
เฮ้ย
นี่เพื่อน
มันอยู่เลย
อีกหนึ่งแต้มฮะ นี่หอยโมนี่
ยายไปวิ่งสี่คันเอง
นี่นี่
เฮ้ยของกู
ของของพาน้ำโมครับ
ของข่อยได้แค่ตัวเดียวเมื่อกี้
นี่พาน้ำโม
วี ของผมสองตัวแล้วนะ
ตัวใหญ่อยู่ครับเคาะเคาะเอาเคาะอีกเคาะเคาะมดออกเคาะมดออกด้วย
จ้ะ กลับหนูไปไหน
กลับหายครับเพื่อนๆดูนะครับว่าจะติดหรือเปล่านี่ชืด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 
ไหนดูหน่อย
ไหม
ติดครับอื
ปีดโอ้โห หนูใครครับเนี่ย
ม นี่
หนูอะไร
อีกหนึ่งแต้มเพื่อนๆอีกหนึ่งแต้มครับเพื่อนๆใกล้กัน
อ้าวโม
ของใครนะ
โมก้มดูดิมีตัวไหมมีมีมีก้มดูดิมีตัวป่ะเลือดเราเลือดหยดป่ะ
เลือดมันหยดแล้วมันก็หายไปเลยอ่ะ
เออมันก็อย่างนั้นเนี่ย
หนูก็วิ่งกลับหรอก
เลือดเยอะเยอะไหม เอาขาด
มีทั้งสามหยดอะ สามหยดแล้วก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
นี่เพื่อนๆอีกหนึ่งแต้มตอนเช้าๆ
ใครได้ตัวเดียวแล้ว
อุ้ยมึงได้สามตัว
คันนี้ไม่ติดครับแต่คันนี้เพื่อนๆพลาดครับปาชินดูดิดูหนูด้วยมองดูหนูด้วยอย่าไปดูเดี๋ยวซ้ำ รอยหนูมันมุดลงรูไปแล้ว เอาเก็บครับมาก่อนเดี๋ยวเรามาซ้ำครับทาง โอ้เพื่อนๆพลาดครับ
ผมเหลืออีกหนึ่งคันนะครับ
ได้เยอะกว่าหนูอีกยาวขนาด
เอาละครับ เช้านี้ตรงนี้ได้แล้วครับ รอยหนูมันกินกันเนี่ย ดูครับเพื่อนๆไอ้หนูมันกินกันเนี่ย จะได้
เราต้องทิ้ง
เฮ้ย ไม่ทิ้งอะ
มึง
เนื้อยังมี
อันนี้เอาไปผัดเผ็ดได้ไหม
ได้ ติดนู่นติดนี่อีกเนี่ยโอ้โห นะสักครู่นะเพื่อนๆ